เดี๋ยวขออนุญาตนะครับมองไปบนนี้ที่กับผู้รู้อธิบายของศาลนะครับแอ่ผู้พิพากษาตัวยงหนึ่งนะครับผม่าจาระธานคือ่าผู้พิพากษาเป็นนายกสมาคมนักอนุรักษ์ต้นไม้ของประเทศไทยคือการเป็นเสียงทางบ่อของสยามนะครับวันนี้วันนี้กำลังจะเกิดสิ่งอันศักดิ์ที่ที่นี่เมื่อ150ปีที่แล้วนะครับวิศวกร มีผู้บอกว่าตรงนี้คือสโตนิโอเป็นสโตนิโอที่ครอบประสิทธิดีที่สุดในสยามนะครับแล้วอะไรอีกนะครับก็ได้มีน้องสิ่งดีเนี่ยได้เข้ามาประดุเสียงเป็นกรณีพิเศษก็อธิบายนิดนึลยว่าแต่งเสียงที่น่าเตื่นตาตื่นใจนันคือเสียงที่บ้านบานม้นมอนะครับประมาณปี2448 2448นะครับแล้วที่สาคัญเด่ายนั้นนะมีประมาณาในประเทศไทยตอนนี้หลงอยู่ ประมาณ400กว่าแผ่นไม่เกิน500แผ่นจากยุครชกาน5,204,408แต่ยูเพียง2แผ่นนี้เท่านั้นที่เหลือนะครับแผ่นเดียวในโลกคือบ้านฉบัพเดชสรรเสริญท่าระบีที่เจ้าฟานอีสนะครับร่วมกับผู้เทนนะครับสามัญทดลองขึ้นมาเป็นครั้งแรกแล้วอีกหนึ่งฉับก็ถึเส็นที่ชี้ขาดนะครับ เป็นเพลงสรรเสริญพระบารมีที่เคยร้องที่นี่นะครับโดยแพทยเทศน,นะครับแล้วก็บอกเจอเคยทำที่นี่เลยแต่เดียวแต่ที่จะฟังนี้หรือเพื่อนที่มาให้ฟีงแล้วเป็นตอนจบละขอถึงเกินวัน,นซึ่งไม่เคยมีคนไหนได้ฟังสอนเลยนะครับผู้ท่านผี้บุมากได้ฟังที่นี่แล้วแต่เข้าพิญญาณไม่มีการับต่อไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอ ต้นเฉพาะเทศสารสนเทบกรณีที่ประเทศสามารถันหม่อฉัาแรกนนมิเบรีแม่หมอนเป็นเพื่อนไทยคอแก่เรื้อเลยนะครับ ไม่ได้ร hey, ับการดองรับให้นำมาใช้ปิดฉากละครปิดกำปั้นะครับที่เจ้าพนักงานท่านในส่วนเขาท่านจ้าพนักงานก็เลยมีการตอกทางใหม่ดังนี้นะครับได้ยินนะครับ นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสวายไยชชะนีนะครับซึ่งคำนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนเป็นช้ยโยกแล้วก็ในรอบปัจจุบันก็คือวันที่หนึ่งมีนา2 4 5 6นี่นนร้อยห้าสิบหกนี่เป็นตัวอี้ใปหนึ่งนะครับอันนี้เป็นมอนบูดาวนะครับให้ผมได้ชื่อเข้ามาที่คว,ตวงตะม่อนะครับตามเขาเรียกว่าตามการแจ้งควา เระกาแจ้งความทางการนนค่ะแจ้งความว่าขอจะร้องเสียงดีแม่ชมมาชื่นมาเพื่อนที่แข่งขับร้องม้อนใเราแล้วก็ไดเสียงลมแห่งกาเซสน,นะครับเพราะอมาชื่นมาตัดตาแรกเลยมันได้ฟังนิดนึงเขาจะต้งมีกระบอกเราเรียกว่าใส่เนื้อของมคอแล้วก็นำตัดไปที่ชาตูชาตูที่ฝรั่งเศสนะคะรับทางฝรั่งเศสนะโดยชาวประเทศเนี่ยบอกว่าโอ้สยามเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับชาตูแล้นะประเด็นเสียงเนี่ยเยอะแยะย,ดโดยุโรปกขาเป็นยุคซึมโมนิโอล์ ก็อนเลยเลยใครรู้ครับสยามนั้นเป็นทเล็กก้อนในผลิตที่ฟอเรสต a าเบลเยียมแทนสีสยามของปานเด็กทั้งหมดนะครับที่มันคือที่วังว่านอ้อแห่นนี้แหละฝังว่านอห์เหนี้แหละไปถึงที่ฟอเรสต้าเบลเยียมและเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อกระสบทางโลกนั่นคือแซมเบอร์ทั้งหมดนะครับซึ่งมีส่วนกองทองเหลือทีเป็นตัวหอกแหวสเนยนะครับใกล้กับเยอรมันเบลเยียมแล้วไปถึที่ฟอเรสต้าแล้วก็หลอ ตัวกสูนนเลยนะครับอันนี้คือเรื่องที่ต้องใส่จที่สุดของนักอันล่าสุดซาวดายหรือสงครามับชาติรองหมเลยนะครับปัจจุบันแผนปารไตในถังบอลซึ่งเป็นตัวแรกต่างหากคือต้องใช้เข็มเพชรแน่นนะนะครับเราไม่ใช้เข็มเล็กอย่างทียเ็ทั่วไปในท้องตลาดเล่นแต่ซีฟไร์ในถับจบอกว่าอกต้องใช้เข็มเพชรของนหรือในมออเดียล่นเานั้นนะครับเพราะฉะนั้นแผนถังบที่อยู่ในท้องตลาดเหล่านี้คือมาสเตอร์สุดท้าย นะครับเพราะวมาสเตอร์โดจรินั้นโดนหลอกประนันครับโอ้หสุดยอดเลยต้องใส่สมัยชิคาสก์ีกหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเล่ยอันดีี่การเล่นแผ่นประเภทนี้เราเรียกว่าเซ้นภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยแบบภาษาไทยนใส่เราเรียกว่ากลับสายกับสายในไนขอเชิญดูดูอีกทึงเห็ุผลสกคัญเพราะว่าทั่วไปจะเล่นด้านข้างนะครับทั่วไปจะเล่นด้านข้างอ่านะครับแต่ว่าแผ่นนี้นะครับจะเริ่มจากตรงนี้ครับตรงกลาง ต้อเสียไงดายการสุราที่นี่นะครับขออ้อขอสาสัมผัสทีนีให้พเราทุกทานได้ลอกครับอ,อ,อ,นนอันนี้อันนี้อันนี้สองแพ้นะครับเป็นตัว